สวัสดีเจ้าวันนี้ก็จะตำมะม่วงเนาะวันนี้มาเก็บผักละ ผักแคผักเชียงดาอ่ามะแขว้ง มะแขว้งงามงาม ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บผักเชียงดา ผักสวนครัวค่ะหาได้ตามรั้วบ้านเนาะ ปลูกอย่างไว้ก็ได้กินอันนั้นต้นข้างหลังเนี่ยคือบักแขว้งขมนะเอาไว้กับลาบ เป็นยาก็ได้เนอะบักแขว้งขม ผักหน้าฝนงามงามดูใบชะพูเลยเขียวเขียวเอาใส่แกงนอก็ล้ำลำเนาะจะเป็นเมี่ยงชะพูก็ได้อันนี้ที่จะเก็บไปกับตำมะม่วง อย่างงามเลย อันนี้มะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่เนาะโอ้ยล้นมือแม่เลย ลูกเท่ามะละกอเนี่ย
เอาละตำมะม่วง ตำมะม่วง เขียนตำมาก๋วยตี๋เนี่ยดู
ตั้งเหนือเฮาก็ เวลาไอ้ตำมะม่วงก็ใจห่อเอาเนาะแบบมะละกอก็เหมือนกันใจห่อบ่ใจสับนะคะเส้นมันก็จะออกนวลๆเนาะ
พริก กระเทียมเข้าใส่ บัวเข้าใส่ น้ำอ้อยเข้าใส่ กะปิเข้าใส่ เอาน้ำปลาร้าเข้าใส่
พอตำเครื่องเสร็จก็ จะเอามะม่วงเข้าใส่เนาะ
เยอะๆ
ตำเรื่อยๆก่อนให้มันละเอียดสักน้อยนึง ก็เดี๋ยวเราก็จะเอามะม่วงเข้าใส่ รสชาติอ่าตำมะม่วงไอ้ ไตเฮานี่ก็จะแบบหวานน้อยๆอะบางทีก็บ่น้อยนะถ้าคนไม่ชอบกินหวานเป็นห้องหวานนักเลยแหละ อันนี้แม่ใส่ผงนัวไปเนอะ น้ำตาล
ใส่เข้าใส่
แน่ๆ <laughs> โอ้โหหวานไม่หวานที่ดูใส่ทั้งน้ำอ้อยน้ำตาลนะเพื่อนๆ โขลกเข้าไป นี่ขั้นตอนก็เอามะม่วงเข้าใส่ ตำบะเสี่ยงโคกค่ะ คือตำตำโซโซให้มันแบบผสมกันพอสมควรเดี๋ยวก็จะเอามาคนกันใน ถ้วยชามเนาะ คือคลุกเคล้าให้ ให้พอดีพอดีให้เข้าเครื่องมาได้ ถ้าตำจริงๆก็เกือบสองโคกอะดูเต็มถ้วยชามเลยถ้วยชามใบใหญ่มากๆเลยนะ
จำเอาออก โอ้
อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายละเอาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จ
เดี๋ยวไปเอา ผักเลย
กินได้รสชาติของไอ้ตำมะม่วงไทยลื้อนี่จะออกแนวหวานนะเพราะใส่น้ำอ้อยเยอะขนาดเลยแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเนาะ แต่ที่ตำมะละกอก็หวานนะคะ คนเหนือชอบกินตำไทยมากกว่าตำลาวเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวตัวเนาะวันนี้ก็มีทั้งพ่อทั้งแม่เลย
แล้วเลย ไปมาละ ได้นะเนาะ
ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะพาไปหาของป่า หาแนวอยู่แนวกินเนาะ มันก็กลับมาใช้ชีวิตต่างจังหวัดก็เป็นประมาณเนี้ย คือไม่ฮารูฮารานะคะ แต่ก็อยู่แบบเออสบายอกสบายใจบ้านนอกค่ะเนาะ หาแนวอยู่แนวกินกันธรรมดาธรรมชาติคลิปนี้ก็ฝากไว้ตัวอีกเนอะสวัสดีเจ้า
ปึ๊บเนี่ยเห็นไหม